สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินครับ ต้มแซ่บนี่ที่ผมเคย บอกมาหลายคลิปอยู่กันเวลาผมกินพวกซอยจุอันนี้นี่ ต้ม ต้มแซ่บไอ้ ดอกจอกพี่น้องดอกจอกหั่นตอนใหญ่ๆเลย ดอกจอกงัวพี่น้องแล้วก็มี พวกเอ็นพวกเนื้อเศษมันไม่เปื่อยๆต้มเปื่อยๆแล้วสิมาเฮ็ดต้มแซ่บต้มใส่น้ำขี้เพี้ยมันพี่น้อง ต้มต้มขมอ่ะต้มขมอ่ะ ต้มสมต้มแซ่บเนี่ยนี่เราพี่น้องมานี่เบิ่ง ตอนใหญ่ๆสะใจไปเลยพี่น้องมา อันนี้จักหน่อย เป็นจวดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ อันนั้นเป็นสีแดงๆ <laughs> แดงคักบ่ เออ เอ้ย ยืงครึ่งเลยบ่ กินได้บ่ ใส่นี่มันหอมจังหน่อยพี่น้อง ขั่ว ปรุงมันล่ะแต่ว่าขาขาดแต่อัน <coughs> สองอย่างนี่แหละมาแซ่บๆพี่น้อง อือยาบ่ไป มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ตาแซ่บบ่ เออ ฮ้อนกำลังอุ่นๆพอดี <laughs> เที่ยวที่ขามมาแล้วก็ต้มมาใหม่ๆล่ะพี่น้องแต่เที่ยวที่ขามทางมาเที่ยวที่จัดฉากจากนั้นได้เนี่ยโอ้ยมันก็อุ่นพอดีบ่ค่อยฮ้อนมากปานใดแต่ก็ โอเคอะ พี่น้องเบิ่ง อืม เปื่อยพอดีพี่น้องแซ่บเสยครับพี่น้องมากินนั่นกันเด้อมา ถูกใจครับเมนู จวดเลยพี่น้องมีบักแตงแล้วก็ บักแตงกับผักสลัดเท่านี้แหละไม่ยังมากไม่ดอก อืม สดน้ำ อืม บ่ได้ใส่อัน บ่ได้ใส่ดีได้พี่น้องใส่แต่ขี้เพี้ยมัน พอดีเลยต้มใส่กัน ขอนพา เวลาต้มแซ่บมันก็บ่แม่นเนาะมันบ่มันบ่เปรี้ยว ต้มขม อืม ต้มประมาณสองชั่วโมงบ่ถึงหรอกมั้ง ชั่วโมงกว่าๆ โอ้ขอทา นี่แต่บ่มีแก้ว โอ้ งง อืม ดอกจอก ขมพอดีเลยเกือบมันใส่ดีนี่ไป อืม ตัวนี้ซื้อมา มันใส่ไปเนี่ยโอ้ย ขมคักกว่านี้ อันนี้พอดีกินเลย ใส่กี่เพี้ยพอดีกินเลย มาจากจวดปันใดไหมเอาลูกโดดใส่น้ำจังนะ เฮ็ดกินมึงได้พี่น้องแซ่บ แซ่บเลยล่ะ ดอกจอกต้มเปื่อยๆ เฮ็ด ต้มใส่กับเพียง คันว่ามากขมก็ต้ม ต้มแบบต้มแซ่บเลยก็ได้ อืม รสแต่น้ำ น้องเอ้ย ผมซื้อมาร้อยหนึ่งร้อยกว่า ได้บักหลาย นี่เอ็นพี่น้อง เอ็น เปื่อยไปเนี่ย อืม ใส่ได้เลย เห็นว่ามันนี่มันมีแมงวันมันมี มีตัวสองตัว แปลก อืมเนาะ เสียดายเนาะมันบ่บ่ฮ้อนพี่น้อง เพราะอุ่นๆเนี่ย แม่น้ำฮ้อนนี่เว้ยเผ็ดเผ็ดบัน เงือกตัดออก บักพริก มันก็เผ็ดด้วยบักพริก เอ็น เอ็นก็แซ่บ พี่น้องเอ้ย อย่างนี้หมูกินอยู่พี่น้องเอ้ย ไปจักสิไปหาผู้ใดไปหาลูกพี่ครับ เพิ่นก็หยุดแต่วันอาทิตย์เนาะ ขอพายอีก หั่นมงแยงๆจริงเลย สดใส่น้ำขมมันบ่เออ สุดเท่านั้น ร้านเพิ่นมันสิได้ซ้ำนี่ โอ้ยกบดีพี่น้องพอดีเลย มาถึงก็เปื่อยมาก มันเปื่อยมากบ่แซ่บเลยอ่ะ สำหรับผมนะ บ่แซ่บเลย พอดียำง่ายๆ โอ้ ตัวนี้มันจะเป็นส่วนคันธนามันขอบกระด้งอ่ะ มันจะอยู่ต่อกันเลยพี่น้องแต่ว่าเนี่ยมัน <coughs> มันจะบ่หนาปานใดมันจะเป็น ดอกจอกติดกันกับคันธนา เนี่ย น้องเอ้ย หมาก หมากเอียงวะ หมากผักกระเดาอ่ะ เนาะ อืม เพิ่มต้มขมอำลำ โอ้แซ่บ ต้มแบบนี้ ไปร้านข้างทาง <coughs> เพิ่นสิต้มเคี่ยวไว้เลยพี่น้อง ต้มไฟอ่อนๆไว้คันพอเปื่อยแล้ว ร้านค้าร้านขายลาบขายก้อย พอไปสั่งก็สิตักขึ้นมาอุ่นใส่ อุ่นใส่หม้อ กับปรุง มันต้มบะมือมัน อ่อนอ่อนพวด เปื่อยพวด อืมแบบ มาสิลูกย่างได้แบบ อืดแล้ว พี่น้อง มาเด้อ เข้าทาง อยากกินบ่หอยเดือหน้าด้วยเนี่ย พวกเศษเนื้อร่วมๆ <coughs> มันสิมีเอ็นมีหยัง ครับ ครับ เออ <laughs> อิ่ม โอ้ เกือบเบิดเหลืออยู่สามสี่ตอน <coughs> มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่าไอ้ มักเจ้ากินอยู่แต่ว่าเจ้ากินบ่เบิดจักคลิปบ่ซั่น กินบ่ได้อีหลีพี่น้อง <laughs> ได้ทำนี่ ขอโทษขออภัยหลายครับ อืม แซ่บ มีหมูกินทั้งแซ่บคนเนี่ยครับพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผู้ขาน้ำเลยครับเด้อสู้ๆไปด้วยกันครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม